ต่อไปเราจะมาบันทึก รายการค้าวันที่ 31 มกราในหัวข้อย่อยที่ 4 โอนปิดมูลค่าสินค้าคงเหลือต้นงวด และบันทึกสินค้าคงเหลือปลายงวดนะคะ เราจะมาทำการบันทึกที่โปรแกรม Smart Biz เลยค่ะ เราจะเข้าที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ เสร็จแล้วให้เรากดที่ปุ่ม Workflow เราจะทำการลงรายวันนะคะ ให้คลิกที่ลงรายวันค่ะ สมุดที่เราใช้คือสมุดรายวันทั่วไปนะคะ กดโอเคค่ะ เมื่อเราเข้ามาแล้ว จะมีรายการปิดภาษีซื้อภาษีขาย ที่เราได้จัดทำเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้นะคะ เราต้องการปิด มูลค่าสินค้าคงเหลือต้นงวด และบันทึกสินค้าปลายงวด โดยการกดเพิ่มค่ะ เสร็จแล้วให้มาแก้ไขตรงวันที่นะคะ เป็นวันที่ 31 เดือน 1 ปี 58 ค่ะ การปิดมูลค่าสินค้าคงเหลือต้นงวด และบันทึกสินค้าปลายงวด เราจะต้องใส่ท้ายนะคะ ให้เรากด จุดแล้ว Enter ค่ะ ประเภทของ Voucher มีดังนี้นะคะ ถ้าเราปล่อยว่างไว้คือรายการปกติค่ะ ถ้าเราใส่ตัว A จะหมายถึงรายการปรับปรุง ตัว E จะหมายถึงรายการประมาณการ ตัว C คือรายการปิดบัญชี ตัว R คือรายการค้างรับค้างจ่าย ในที่นี้เราจะใส่ตัว C นะคะ คือรายการปิดบัญชี ใส่ตัว C นะคะ โปรแกรมจะขึ้นมาถามว่าต้องการปิดงวดบัญชีถึงเดือน ในที่นี้เราต้องการปิดงวดของเดือน 1 ปี 2558 นะคะ ถูกต้องแล้วให้กดโอเคค่ะ โปรแกรมจะถามว่าจะให้เครื่องช่วยสรุปยอดบัญชีอะไรบ้าง ให้เราเลือกที่ปิดสินค้าคงเหลือปลายงวดค่ะ ระบบจะทำการคำนวณค่าให้เรานะคะ รอสักครู่ค่ะ ตอนนี้ก็มีรายการขึ้นมาแล้วนะคะ คือ สินค้าสำเร็จรูป รายละเอียดคือปิดบัญชีสินค้าสำเร็จปลายงวดเข้าบัญชีต้นทุนขาย เดบิต 162,000 บาท และสินค้าสำเร็จรูป รายละเอียดก็คือปิดบัญชีสินค้าสำเร็จต้นงวด เข้าบัญชีต้นทุนขาย มูลค่า 104,000 บาท ต่อไปคือต้นทุนขาย รายละเอียดคือปิดบัญชีสินค้าปลายงวด เครดิต 58,000 บาทค่ะ เมื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เรากดปุ่ม F10 เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมจะขึ้นมาถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่ ให้เรากด Yes ค่ะ ตอนนี้ระบบได้ทำการเคลียร์ข้อมูลให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ หากเราไม่ต้องการบันทึกเพิ่มให้เรากด Escape ออกค่ะ ยกเลิกการแก้ไข Yes ตอนนี้รายการปิดบัญชีสินค้าคงเหลือปลายงวด ไปบัญชีต้นทุนขายก็ได้ทำการบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากด Escape ออกค่ะ เมื่อไม่ต้องการบันทึกแล้วให้กด Cancel นะคะ ต่อไปเราจะลองพิมพ์กันนะคะ ให้เราเข้าที่ระบบสินค้าคงคลังค่ะ เข้าที่รายการรายงานสินค้าค่ะ ตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกที่พิมพ์รายงานสินค้าคงเหลือค่ะ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาขึ้นที่รายงานสินค้าและวัตถุดิบคงเหลือ ในหน้านี้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องแก้ไขอะไรนะคะ ให้เรากดโอเคได้เลยค่ะ เราจะพิมพ์ออกทางจอภาพนะคะ ให้กดปริ้นค่ะ นี่คือข้อมูลการโอนปิดสินค้าคงเหลือต้นงวดและบันทึกสินค้าปลายงวดนะคะ เราจะเห็นว่าจะมีสินค้าเหลืออยู่คือปูนซีเมนต์ผสม ยอดคงเหลือ 3 ชุด ปูนซีเมนต์คอนกรีต ยอดคงเหลือ 1 ชุด ท่อซีเมนต์ ยอดคงเหลือ 3 ชุด คอนกรีตบล็อก ยอดคงเหลือ 10 ชุด ค่าอบรมโปรแกรม จำนวนครั้งจะไม่มีนะคะ เมื่อเราดูเรียบร้อยแล้ว ให้เรากด Escape ออกค่ะ ทีนี้เรากด Cancel นะคะ หากเราไม่ได้ต้องการจะพิมพ์แล้ว ถือเป็นการบันทึกบัญชีวันที่ 31 มกราในหัวข้อที่ 4 เรียบร้อยแล้วค่ะ